มีรายงานข่าวจากฟาบริซิโอ โรมาโน่ออกมาว่า คริสเตียน อิริคเซ่น สตาร์ทีมชาติเดนมาร์กอาจจะต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ เพราะว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณเรื่องสัญญาใหม่จากทีมเลย อิริคเซ่นเองย้ายจากเบรนท์ฟอร์ดมาร่วมทีมปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยสัญญา สาม ปี นั่นก็หมายความว่าสัญญาของเขากับปีศาจแดงจะหมดลงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพอถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นไปอิริคเซ่นจะสามารถคุยกับทีมต่างแดนได้แบบสบายๆเลย ในฤดูกาลนี้อิริคเซ่นก็เล่นได้ดีมาก ลงสนามไปแล้ว เก้า นัดในทุกรายการมีส่วนร่วมกับการทำ หก ประตูของทีมเลยทีเดียว แต่ถึงจะฟอร์มดีแค่ไหนก็ยังมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องย้ายออกในซัมเมอร์นี้ ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่ยื่นสัญญาใหม่ให้พิจารณาในเร็วๆนี้ แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ